โอเค สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ครับเรามาอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองนะครับ กับแมป The Murder Mystery 2 นั่นเองวู้ฮู้ซึ่งแบบนี้ครับ เป็นแมปที่เราจะต้องนะครับ เราจะได้รับบทเป็นอะไรต่างๆนะ มีนายอำเภอ มีฆาตกร แล้วก็มีผู้บริสุทธิ์นั่นเองนะ ซึ่งเราจะได้เป็นอันไหนเราก็ต้องไปทำตามมันนั้นนะครับผม ถ้าเราเป็นฆาตกรแล้วต้องไปไล่ฆ่าคนนะครับ ถ้าเราเป็นนายอำเภอแล้วต้องยิงฆาตกร ส่วนถ้าเราเป็นผู้บริสุทธิ์เราก็นั่งเก็บเหรียญเก็บลูกอมไปนะฮะ ซึ่งตอนนี้เขาจัดเทศกาลฮาโลวีนนะ เราต้องเก็บลูกอมนะ ใครเห็นลูกอมเราก็ต้องเก็บนะครับ ใครเป็นฆาตกรเราก็ต้องฆ่าคนนั้นให้หมด เราถึงจะชนะ โอเค ตอนนี้เรามาดูกันดีกว่านะ ตอนนี้เขาแข่งอยู่นะครับ โอเค นี่นะ นี่เป็นฆาตกรหรือเปล่า คนนี้แอบอยู่คนนี้แหละฆาตกรแน่เลย อะไรสองคน คนนี้เขาต้องไปหาตัวคนนั้นให้เจอนะ โอเค แล้วก็มาเต้นรอจนกว่าฆาตกรจะฆ่าคนนั้นดีกว่านะทุกคนนะ มาดึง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 เฮ้ยหมูเด้ง หมูเด้งมาทำอะไรอะเฮ้ยน้องหมูเด้งทุกคน มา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 หมูเด้ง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 มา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งโอเคเรามาดูกันนะว่าเราจะได้เป็นอะไร เราจะได้เป็นผู้บริสุทธิ์โอเค ถ้าสมมติว่าฆาตกรอ่ะตายใช่ไหมทุกคน เราอ่ะก็สามารถไปเก็บ เอ้ยไม่ใช่สิ ถ้าสมมติว่า sheriff ตายใช่ไหมทุกคน sheriff ก็คือนายอำเภอนั่นแหละ ถ้า sheriff ตายนะ เราก็สามารถไปเก็บปืนของ sheriff ได้ โอเคนะทุกคนนะ แล้วเราจะเป็นฮีโร่ อุ๊ย ยังไม่ทันทำอะไรเลยโดนฆ่าซะแล้ว โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อุ้ยฆ่า นี่ไง sheriff เดี๋ยวว่า sheriff โดนฆ่าแล้วก็ไม่รู้นะครับ นี่หมูเด้ง มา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 หมูเด้ง หมูเด้ง หมูเด้ง เขาเป็นฆาตกรหรือเปล่าคนเนี้ย เอาสั่นงักงักงักมันเป็นงึกงักงักงัก โอ้โหเอาเขาเป็นเลยเขาบิน อุ๊ย เรียบร้อยครับโดนไปแล้ว ฆาตกรรีบๆฆ่าหน่อยเร็ว โหดูทุกคนตายกันหมดเลย อุ้ย sheriff ยิงแล้ว sheriff ยิงแล้ว sheriff บินอยู่ โอ้ยเรียบร้อย เรียบร้อยฮะ ฆาตกรตายแล้วเอา sheriff ไปแล้ว sheriff ตายแล้วนะครับอันนี้เป็นฮีโร่นะครับเขาไปเก็บปืน sheriff เขาเลยเป็นฮีโร่นะครับ เขามาแก้แค้นแทน sheriff โอเค เข้าใจนะทุกคนนะ หมูเด้งอ่ะ หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง มามามาหมูเด้ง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  เต้นกับหมูเด้งเลย แล้วหมูเด้ง เดี๋ยวนี้เห็นใครเขาแต่งตัวเป็นหมูเด้งบ่อยนะ กูเล่นแบบนี้แล้วก็เจอคนแต่งตัวเป็นหมูเด้งด้วยอ้าว โอเค มา ดูกันว่าเราจะได้เป็นอะไรเป็นผู้บริสุทธิ์ โอเคอู้เดี๋ยวคนนี้เขาเป็นฆาตกร เราต้องอยู่คนเดียวคนนี้ กลัวว่าเดี๋ยวคนนั้นเป็นฆาตกร มีชั้นใต้ดินด้วยแบบนี้ อุ้ย อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วนะครับ sheriff กับฆาตกร นะครับ กำลังไล่ฆ่ากันอยู่ มุดอุโมงค์หนีเลย มีบันไดตรงนี้ด้วย นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เอาแล้วจัดการเลย sheriff เดี๋ยวจะโดนด้วยหรือเปล่าโอ้ย เนี่ยฆาตกรฆาตกร เอา เอาเรียบร้อย หมูเด้งเต้นเหรอเด้งเต้นหมูเด้งเต้น sheriff ตายแล้ว คราวนี้เขาเป็นฮีโร่โอเค โอเค มาครับรอบต่อไปเราจะได้เป็นอะไรเอ่ยเป็นผู้บริสุทธิ์แหละ อยากเป็นฆาตกรบ้างอ่ะอยากเป็น sheriff บ้างอ่ะ เอาจบแล้วโอ้โหสั้นจัง sheriff เก่งอ่ะ ฆาตกรแล้ว นี่ ผมติดใจคนนี้ว่ะเลย มาหมูเด้ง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 คนที่เขาแต่งตัวหมูเด้ง หมูเด้งหมูเด้งลงนะ หมูเด้ง โอเค let's go ว้าวว้าว โอเคมาดูกัน อ๋อนี่เป็นรอบพิเศษใช่ไหม รอบพิเศษ ก็คือจะเป็นรอบซอมบี้ มันจะมีใครบางคนที่ติดเชื้อนะอุ้ย ไม่น่า เราติดเชื้อคนเราติดเชื้อคนแล้วอู้เพื่อนยิงแล้ว เราต้องหลบกระสุนเพื่อนโอเค let's go wow oh no สุดยอด ระวังด้วย ระยะ ค่ะ เรียบร้อยเพื่อนเราก็จะเป็นซอมบี้นะครับ ใครยังไม่เป็นซอมบี้ น้อยตัวเป็นซอมบี้โอ้โห ทุกคนเป็นซอมบี้หมดแหละ ยังมีคนหนึ่ง ที่ไม่ยอมเป็นซอมบี้ คือคนไหน คนไหนไม่เป็นซอมบี้บอกมาซะ จะฆ่า ราคานี้เปล่า อุ้ย ติดแล้วโอ๊ย มา เรียบร้อยซอมบี้ชนะนะ โอ้ว้าวว้าว เราจะได้เป็นอะไร โอ้ผู้บริสุทธิ์อีกแล้วอ่ะ เอาหมูเด้งเป็นฆาตกร หมูเด้งทำร้ายคน มาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง โอ้มาเอา ต่อต่อต่อ ต่อต่อ เอาท็อปไซตามะ นี่นะเหยียบไซตามะเลย มา จะได้เป็นไร ผู้บริสุทธิ์แล้ว เป็นอะไรก็ได้แค่ผู้บริสุทธิ์ ไม่นะเพื่อนอย่าเพิ่งฆ่าเรา อุ้ยไซตามะหล่นวะโอ้ โอเค เก็บลูกอมไปเรื่อยๆ เก็บได้ถึง40 เม็ดนะลูกอมเนี่ย โอเคอุ้ยนั่นไงฆาตกร โย่ คว้ามีดให้โดนสิ โอ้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  โอ้ โอ้ เออ แสดงว่าต่อย เป็นไง ปืน แต่เราไปหยิบไม่ได้ ตายว่ะทุกคน โอ้ฆาตกรปามีดเก่ง อ่ะดูฆาตกรกัน นี่นะ อ้าวไม่ใช่ อ๋อคนนี้คือ sheriff ใช่ไหม เขา ไม่ใช่เขาไม่ใช่ sheriff เขายังไม่เก็บปืน ใครเป็น sheriff เซนมะโอ้เรียบร้อย ฆาตกรชนะนะ โอเค ดูกันนะครับว่า จะโนฟดีนะจะโนฟ โนฟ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  โนฟโนฟ เรามาดูกันก่อนนะครับ เอ้ยใส่ตะวะใส่ตะวะ sheriff sheriff ใส่ตะวะ sheriff ค้าใครถือปืนนี่เขาเป็น sheriff เคเคเค ไป ชิปชิปเก็บลูกอม เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วเสร็จมา เออยิงยิงไปสิ เออ ยิงยิงอะไรวะเอ้า โดนแล้ว ฆาตกรฆ่าเซตามะแล้ว โอ้ไม่นะ sheriff ตายแล้วเนี่ย โอ้ ไม่ โอ้คนนี้เขาเป็นฆาตกร เดี๋ยว โอเคเรามาเก็บปืนกันดีกว่ามา เราจะฆ่าฆาตกรนะ ไม่ว้าว โอ้ไม่นะเราตายเพื่อนเราต้องฝากความหวังไว้ที่เพื่อนนั่นแหละ โอเค ฆาตกรทั้งไว้ เพื่อนเก็บปืนจากเรา เพื่อนทำอะไรอยู่เอาเจนุเก็บปืนก็ได้ใครก็ได้เก็บปืนจากเรา ไว้นะเพื่อนฆาตกรมันจะฆ่าเธอแล้ว เอ๊ะจากฟังจากท่านจากฉันนะเออเจ้าหนูไปดีกว่า เร็ว รีบไปเร็วเพื่อนโอเค โอ้ไม่นะ ฆาตกร โอเคเจ้าหนูเก็บปืนมาแล้วทุกคนยิงเลยยิงเลยเจ้าหนูยิงฆาตกรเลยนั่นแหละยิงมันเลย เอายิงไม่โดนสวยเลยไงเจ้าหนูเร็วเร็วเอาไม่รอดโอ้ โหดูเหมือนว่าเราจะหมดความหวังนะ โอ้ไม่นะ วิเขาได้ยามปีนท่อ หลบในท่อ เก็บปืนจากเจ้าหนู ไปเลย ฆาตกร ไงเนี่ย ศพเรา <laughs> ศพเรานี่แบบเอาเรียบร้อยแล้ว เอ้ย อ้าว ฆาตกรบอกเอ้ย อยู่ไหนมาให้ฉันฆ่าซะเดๆ มาแล้วเพื่อน เพื่อนเร็วๆ โอ้เพื่อนแอบเพื่อนแอบแต่เพื่อนไม่เก็บปืนเลยอ่ะ เพื่อนเข้ามาทางลับ โอเค โอเคโอ้โหตรงนี้ เก็บลูกอมรัวๆเลยเพื่อน ฆาตกรอยู่ไหนอยู่นี่ โอเค เอาแล้วเอาแล้ว โอเค เพื่อนจะโดนเจอหรือเปล่า อยู่แถวๆเดียวอ้าวหมดเวลาแล้ว โอเค สุดนะครับ ไม่มีใครชนะโอเคสำหรับคลิปนี้ครับเราก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย มาหมูเด้ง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 